Spiritual Awakening หมายถึงการตื่นรู้ คือการเดินทางจากข้อจำกัดในการใช้ชีวิตไปสู่อิสรภาพ หรือจากจิตหลงไม่รู้ตัวไปสู่จิตตระหนักรู้ว่าเราเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ ไม่ว่าจะเลือกเดินทางในเส้นทางนี้อย่างจงใจศึกษา หรือประสบการณ์ที่คาดไม่ถึงผลักดันให้เดินทางบนเส้นทางนี้ก็ตาม ทุกคนจะมีโค้ดในการตื่นรู้แต่ละคนไม่เหมือนกัน เช่น การล้มเหลวในชีวิตที่เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส หรือพบกับผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือผู้ที่ตื่นรู้ก่อนหน้า พบกับจิตที่เคยผูกพันกันมา เช่น Twin Flame Soulmate Soul Family ถ้าหากคุณเริ่มเดินทางบนเส้นทางนี้แล้ว แล้วก็จะไม่มีวันหันหลังกลับไปเป็นเช่นเดิมได้อีก ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นการเดินทางบนเส้นทางที่อาจจะยากลำบาก แต่ไม่ว่ามันจะยาวไกลหรือท้าทายแค่ไหน จุดมุ่งหมายปลายทางนั้นพิเศษอยู่เหนือความยากลำบากที่เข้ามาเป็นแบบทดสอบ จากสิ่งที่เราเรียกว่าจักรวาล ผลลัพธ์สุดท้ายแห่งการตื่นรู้อย่างเต็มที่คือ การเป็นอิสระจากความทุกข์ ในตัวตน ในการใช้ชีวิต จิตใจที่กระจ่างชัด ความปิติสุขอันไร้ขอบเขต สันติภาพแห่งภายใน และสามารถเติมเต็มชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ สภาวะตื่นรู้ประกอบด้วยสิ่งต่างๆที่เราเคยปรารถนามาตลอด และอีกมากมาย ไม่ว่าบททดสอบนั้นยากแค่ไหน เจ็บปวดแค่ไหน แต่มันมาเพื่อขัดเกลาเรา รวมทั้งผลที่เราเคยกระทำในอดีต ในส่วนตัวแล้ว การระลึกชาติเป็นอีกหนึ่งทักษะ แต่ก็ไม่สามารถ confirm ได้ว่ามันคือความจริงแท้แค่ไหน และแบบทดสอบเพื่อภารกิจแห่งหน้าที่ พันธสัญญาสำหรับบางคน เปรียบได้เหมือนผู้ที่ทำงานแห่งแสงสว่าง เช่น Lightworker Starseed เป็นต้น ทุกสิ่งผลักดันให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุด มนุษย์ โลก จักรวาล ต่างเชื่อมโยงกัน ถ้าให้เปรียบโลกก็เหมือนโรงเรียน เรามีทางเลือกในการใช้ชีวิตและเรียนรู้ มีการเลื่อนระดับ มีการทำแบบทดสอบในทุกช่วงเวลา เพื่อที่จะจบการศึกษาอย่างสมบูรณ์ ต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกัน เริ่มด้วยขั้นที่หนึ่ง ตัวตนหลงผิด พวกเราส่วนใหญ่ยังคงหลับไหลอยู่ ยึดมั่นอยู่ในจิตสำนึกเดิมของคนสังคมหมู่มาก และดำเนินผ่านไปตามจังหวะต่างๆของชีวิต ตามกฎระเบียบทางวัฒนธรรม และกฎหมายในแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ เรามักจะไม่ตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว ทำไม อย่างไร เพื่ออะไร แม้กระทั่งความรู้สึกที่รู้สึกแตกต่างกับทุกคน ทุกที่ ความเชื่อ เราจะพยายามตามกระแสนั้นให้ทัน เพราะรู้สึกว่าจะดีกว่าถ้าไม่ทำตัวแปลกแยก แต่นี่ก็ไม่นับรวมกับนิสัยขวางโลกที่ชอบตัดสินผู้อื่น และเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะคะ แม้กระทั่งเล่นบทบาทของเหยื่อหรือผู้กระทำผิด เราถูกวางโปรแกรมไว้โดยจิตหลงไม่รู้ตัว ผลที่ได้คือเรามองโลกเป็นสีดำและขาว หรือดีและเลวนั่นเอง ธรรมชาติคนเราอยากที่จะตามและถูกยอมรับจากคนหมู่มาก จึงเป็นปกติที่เรามักสละคุณค่าต่างๆของเรา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ครอบครัว ธุรกิจ ศาสนา เป็นต้น เนื่องจากอัตตาเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนชีวิต ความสุขจึงขึ้นอยู่กับสิ่งเร้าภายนอกตัว ด้วยเหตุนี้เพื่อให้มีความสุข เราจึงพยายามควบคุมความเป็นจริง ได้แก่ผู้คนอื่นๆ สถานที่และประสบการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเรา เราพยายามที่จะควบคุมทุกอย่าง ความหวังและความสุขขึ้นอยู่กับอย่างอื่นภายนอก เมื่อไม่เป็นอย่างที่หวัง มันจึงนำมาซึ่งภาวะความซึมเศร้าจากความพังทลาย แม้ว่าเราจะมีธรรมชาติของจิตหลงไม่รู้ ซึ่งเราต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความมืดมิดมาให้ได้ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะผ่านมาได้และตัดสินใจจากไป แต่ไม่ต้องห่วงเขาจะได้รับโอกาสกลับมาใหม่ สัญญาณแรกแห่งการตื่นรู้ที่เกิดขึ้นในขั้นนี้คือ ความรู้สึกแวบ ที่เราจะรู้สึกถึงมันมีบางสิ่งที่มากไปกว่านี้ หรือเกิดรู้สึกเฉลียวและสงสัยไม่แน่ใจ เกี่ยวกับชีวิตและความเป็นจริงของการมีชีวิตอยู่บนโลก การตื่นรู้ขั้นที่สอง เกิดการตั้งคำถาม เราจะประสบกับความลำบากทั้งใจและกายในการใช้ชีวิตมากขึ้น รู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติหรือขาดหายไป เราเริ่มตั้งคำถามต่อจิตสำนึกชนหมู่มาก ต่อความถูกผิดของกฎระเบียบ ความเชื่อและกฎหมาย สิ่งต่างๆที่เราเคยทำให้สบายใจ เช่น ศาสนาหรือประเพณีนั้น ไม่ทำให้เราพึงพอใจอีกต่อไป และสถานที่ที่เราเคยพบคำตอบ ก็ไม่ให้ความโล่งใจแก่เราอีกต่อไป แม้เราเริ่มตั้งคำถามและรู้สึกข้องใจตัวตนของเรา แต่เราก็ยังคงยึดถือความเป็นมนุษย์ของเรา ในขณะที่เราข้องใจเกี่ยวกับบทบาทต่างๆของเรา เราอาจรู้สึกหลงทางไม่มีใครเข้าใจ ภาวะซึมเศร้าในขั้นนี้ หนักหน่วงกว่าขั้นแรกมาก เราอาจรู้สึกตำหนิศาสนา ครอบครัว วัฒนธรรม รัฐบาล หรือโลกที่เป็นไปเสียด้วยซ้ำเมื่อเรามีปัญหาต่างๆ ในขณะที่เราโยนความรับผิดชอบไปให้คนอื่น เราก็รู้สึกไร้อำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเอง เพราะยังไม่ระลึกรู้ว่าในการกระทำที่จะนำความสมดุลให้กับชีวิตทุกอย่างต้องอาศัยความรับผิดชอบของเราเอง ในขั้นนี้เราอาจขยับจากที่การตกเป็นเหยื่อไปสู่การเป็นผู้รอดชีวิต แต่เป็นไปได้ที่เราจะยังตำหนิคนอื่นๆ พร้อมกับรู้สึกไร้คุณค่าในตัวเอง เราจะเริ่มถามว่า ฉันเป็นใคร ทำไมฉันจึงอยู่บนโลกนี้ แน่นอน ภาวะซึมเศร้าจะยังคงอยู่ และทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่กำลังค้นหาคำตอบ เราก็ยังคงยึดถือในความเชื่อที่มีข้อจำกัดบางอย่าง เพราะไม่รู้จึงไม่กล้าก้าวออกไป ความกลัวกลับเหนี่ยวรั้งเราไว้ ทำให้เรายังคงหลับไหลต่อไปอีก เราอาจพบกับความสับสนครั้งใหญ่ อารมณ์ท่วมท้น ความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าจะยิ่งทวีคูณ ดูเหมือนเรากำลังพยายามไล่ตามชีวิต แต่เราเพียงแค่กำลังผ่านสิ่งต่างๆไปอย่างไม่รู้ตัว ในขณะที่เราประสบกับความท้าทายต่างๆ มาเพื่อช่วยให้เราตื่นขึ้น เรายิ่งพยายามพิสูจน์ตัวเอง จะเห็นว่าทุกอย่างยิ่งพังทลาย เราจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขหาไม่ได้ในโลกภายนอก แต่ยังคงตัดปัจจัยภายนอกไม่ได้ ในขั้นนี้อาจทำให้เราอ่วมทั้งอ่อนแอและบอบบาง บาดแผลในอดีตจะปรากฏขึ้นมาให้มันได้รับการเยียวยาและปลดปล่อย แม้เราจะเริ่มมองโลกในด้านใหม่ แต่เรายังมีด้านมืดอยู่ ซึ่งมันจะชัดเจนขึ้น การยอมรับมันจะช่วยให้ด้านมืดค่อยๆปรากฏ และเพื่อให้เราได้รักษามันได้ เมื่อโลกภายนอกไม่สามารถดับความกระหายของเราได้อีกต่อไป การเดินทางเข้าสู่ภายในจึงเริ่มต้นขึ้น การตื่นรู้ขั้นสาม มองเข้าไปภายใน เราได้เริ่มการมองเข้าไปภายใน ตอนนี้เราจึงถอยทัพ เราเริ่มกลับมามองหาคำตอบภายในตัวเรา เราเริ่มดิ้นหลุดจากการยึดโยงจากสังคม ความเชื่อต่างๆ สภาวะซึมเศร้ายังคงอยู่ เพราะความลำบากทางกาย ใจที่ถูกกักขังจากกฎเกณฑ์ต่างๆ แต่จะมาพร้อมความสบายใจขึ้นจากการปลดปล่อยความเชื่อของตัวเอง ยิ่งรู้ว่าเราเคยหลับไหลมานานเพียงใด เราจะยิ่งได้เห็นผู้คนส่วนใหญ่ก็เป็นเช่นนั้น แต่มันเป็นการยากที่จะแยกจากการถูกมองว่าเราตัดสินพวกเขา หลายคนจึงเลือกนิ่งเงียบดีกว่าเตือนบางอย่างออกไป แต่จะเป็นเรามากกว่าที่จะถูกตัดสินหลังจากนี้ มันเป็นเรื่องปกติเพราะเราแตกต่างอย่างสมบูรณ์ หลายคนจึงเลือกเก็บเงียบในเรื่องนี้ จนเมื่อถึงเวลาของการทำงาน ทุกอย่างจะเอื้อให้พวกเขาออกมาแชร์มัน ในขณะที่มุ่งเน้นไปในสิ่งไม่ถูกต้อง แต่ช่วงเวลาเดียวกันก็ต่อต้านการปล่อยวาง มันยากมากและเป็นงานที่ต้องทำ ในขั้นนี้เราอาจตัดสินใจออกจากอะไรที่ไม่ชอบอีกต่อไป ดิ้นหลุดจากบทบาทต่างๆ ปฏิเสธตัวตนในอดีตและอาจถึงกับถอดถอนตัวออกจากสังคม ในการแสวงหาคำตอบและการปลดเปลื้องความทุกข์ใจ เราจะเริ่มต้นการฝึกปฏิบัติทางจิตวิญญาณ เช่น การทำสมาธิ โยคะ หรือการฝึกสติ หากเราไม่เพียงปฏิบัติเพื่อใช้เป็นหนทางในการหลีกเลี่ยงอะไรบางอย่าง การปฏิบัติเหล่านี้จะนำพาให้เราเข้าถึงอะไรบางอย่าง หรือกระทั่งการตระหนักรู้ถึงทักษะต่างๆ เช่น การหยั่งรู้อนาคต การระลึกอดีตชาติ แต่สำหรับบางคนมีข้อมูลเดิมอยู่แล้ว เพียงแค่เปิดรหัสก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย ในขั้นนี้อาจสัมผัสกับความรู้สึกของพลังที่แท้จริงเป็นครั้งแรก แต่ถ้าอัตตาเราสูง อาจต้องเจอบททดสอบการถ่อมตัว ลดอีโก้ด้วยความล่มสลายอีกครั้ง เราจะเห็นถึงการเชื่อมต่อของสิ่งต่างๆมากขึ้น และอาจอยากควบคุมมัน เราไม่ได้มองหาความสุขภายนอกตัวอีกต่อไป แต่เราอาจจะยังไม่รู้ว่าจะพบมันภายในได้อย่างไร สันติภาพและอิสรภาพอาจกลายเป็นสิ่งสำคัญกว่าความสุข ขั้นนี้มักจะเป็นช่วงที่ยาวนานและท้าทายที่สุด แต่ก็เป็นขั้นสำคัญที่สุดบนเส้นทางของการตื่นรู้ การต่อต้านและการปล่อยวางจะชัดมากขึ้น แน่นอนมีเหตุการณ์ตื่นรู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกในหลายๆเรื่อง เมื่อผ่านประสบการณ์ตื่นรู้แต่ละครั้ง ความรู้สึกสัมผัสถึงตัวตนที่สูงขึ้นได้เพิ่มความเข้มข้นขึ้น เราจะเปิดใจและยอมรับตัวตนที่แท้จริง หลอมรวมกันในที่สุด แน่นอนเราจะพบกับความกลัวในการที่จะเปลี่ยนแปลง และอาจจะฝืนรักษาตัวตนเดิมไว้ แต่ในที่สุดเราจะสูญเสียอัตตา มันมักจะรู้สึกลอยเคว้งไร้จุดหมาย ตรงนี้มันอาจจะมอบอิสรภาพให้เรา หรือมอบความสิ้นหวังให้เราก็ได้ ขึ้นอยู่กับการจัดการ เมื่อมีบางอย่างสูญเสียไป แต่จะมีบางอย่างที่กำลังตื่นขึ้น การตื่นรู้ขั้นสี่ เข้าถึงความจริง แล้วการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเป็นประสบการณ์ที่คุณสัมผัสได้ในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องพยายามแต่อย่างใด เราจะได้ดื่มด่ำกับปัจจุบันขณะ และรู้ว่าแท้จริงว่าเราเป็นใคร ความเชื่อของเราจะมีเพื่อสร้างสมดุลให้ตัวเอง การปล่อยวางยอมจำนนต่อพลังงานที่เหนือกว่า และสัมผัสเข้าถึงพลังงานภายในที่เราเป็นเจ้าของ โดยปราศจากอีโก้ ไม่ตัดสินผู้อื่นหรือความเชื่อใดๆ ศรัทธาและไว้ใจเส้นทางชีวิตที่เป็นไป เราสามารถให้อภัยทุกคนรวมถึงตัวเอง ในทุกเรื่องที่ผ่านมา เพราะรู้ถึงผลของการกระทำ เราจะตระหนักรู้มากขึ้น ไม่ขังตัวเองไว้กับอารมณ์หรือความคิดเหมือนเคย ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เช่นปลดปล่อยผู้คนที่เคยถูกเราตัดสินและคาดหวัง เราไม่พยายามพิสูจน์คุณค่าของเรากับผู้อื่นอีกต่อไป แต่จะตระหนักรู้คุณค่าจากภายใน และเข้าถึงประสบการณ์ในการรักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไข เราจะเป็นอย่างที่เราเป็น ไม่อยากให้ใครเปลี่ยนเรา และเราก็จะไม่อยากเปลี่ยนใครเช่นกัน แม้จะโดดเดี่ยวในการเดินทาง แต่เราจะเชื่อมต่อกับทุกสิ่งในชีวิต และความรู้สึกโดดเดี่ยวจะค่อยๆจางหายไป สู่ความเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยไม่โหยหาการเข้าร่วมกระแสทางสังคมอีกต่อไป เว้นแต่เพื่อการเรียนรู้บางอย่าง ทักษะการหยั่งรู้คือรู้ในเรื่องของอนาคต อดีต ปัจจุบัน การเข้าใจในด้านต่างๆของชีวิต เพื่อส่งต่อนำทางผู้ที่กำลังหลับไหล ไม่ใช่เพื่ออวดอ้างสรรพคุณล่อลวงผู้อื่น เราทำเพราะความรัก และเราถูกนำทางให้ทำเช่นนั้น เรานำทางมอบพลังใจให้พวกเขาได้ แต่เราจะไม่ชักนำหรือรับผิดชอบการเลือกและการกระทำของพวกเขา ในขั้นนี้เราจะปฏิบัติทางจิตวิญญาณเพื่อความสงบนิ่งและสบายใจเท่านั้น ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อหลีกหนีสิ่งใด เราอาจมีการญาณทัศนะที่เพิ่มขึ้น สามารถเข้าถึงทักษะเชื่อมต่อโดยตรงต่อแหล่งข้อมูลที่ไร้ขีดจำกัด คุณลักษณะสำคัญในขั้นนี้ คือการเข้าถึงการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ เข้าถึงสันติภายใน ปล่อยวางใจในความรักที่คุณมีต่อชีวิต และสรรพชีวิตอย่างไม่มีเงื่อนไข แนวคิดเกี่ยวกับความดีและเลวได้สลายไป และคุณมีความเข้าใจอย่างสมบูรณ์ว่าภายในทุกคนและทุกอย่าง คือความรัก แต่เราจะยังสำรวจ ตระหนักถึงตัวเราเองอยู่เสมอในทุกช่วงชีวิตที่ผ่านไป เข้ากับคนอื่นได้ง่ายขึ้น ยอมรับตัวตนทุกคนด้วยจิตใจเบาสบายมากขึ้น การตื่นรู้ขั้นห้า สร้างสรรค์อย่างจิตตื่นรู้ เมื่อได้มีประสบการณ์และลงลึกมากขึ้นในทุกๆวัน คุณลักษณะต่างๆของขั้นที่เข้าถึงความจริง เราจะได้ก้าวไปสู่พลังในฐานะผู้สร้างสรรค์อย่างผู้มีจิตตื่นรู้ แม้เราจะไม่ยึดติดเป้าหมายหรือเจตจำนงแล้ว แต่เราจะเลือกทำทุกอย่างด้วยสติรู้ตัว เพราะนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องทำ อาจเป็นเจตจำนงของชีวิตที่จะเติมเต็มสันติสุขให้เรา และเราไม่ทำอะไรที่มีข้อจำกัดหรือข้อผูกมัดอีกต่อไป แต่ถูกนำทางด้วยแรงบันดาลใจและความปรารถนาอันบริสุทธิ์ เราจะเปลี่ยนไปมีการเชื่อมต่อโดยตรงกับทุกด้านในชีวิต แรงบันดาลใจเพื่อสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ผ่านทักษะที่ถูกพัฒนาจากเดิม หรือได้รับมาใหม่ในการปฏิบัติ อาจเป็นการพัฒนาสร้างพลังงานที่ดี ชุมชน การสอน ถ่ายทอด หรือการเป็นผู้นำ เราจะสามารถดึงดูดความสัมพันธ์ต่างๆ ในการสนับสนุนเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นของมวลมนุษยชาติ และผ่านการเชื่อมต่อกับผู้สร้างสูงสุด เราจะกลายเป็นช่องทางแห่งการเผยแพร่ในทุกๆสิ่งที่เราทำ